ครับ สวัสดียามค่ำครับผม ช่องบ่าวลำปาวครับผม อีสานอินดี้ครับ บ่าวกาฬสินธุ์ครับผม เมืองน้ำดำครับ มื้อนี้อยู่สวนข้าวโพดพี่น้อง ที่ได้ปลูกไว้นะครับเนาะ มื้อนี้สิมาติดตามเบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ พามาเบิ่งกับปัญหาของการปลูกข้าวโพดอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> สำคัญคือเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ยอดฮวนแล้วครับนี่ อันนี้คือหนอนครับ หนอนเจาะครับ มันเป็นหนอนกระทู้ครับ นะครับ เป็นหนอนเจาะนี่ครับ นี่พี่น้อง มื้อนี้เอาสิมาฉีดนะครับ ยาฆ่าหนอนนะครับพี่น้อง ลงถือว่าหลายแล้ว นี่ครับ นี่ มันไดีกินอยู่ทางในยอดนะครับ แล้วก็จังออกมา อยู่แปลงข้าวโพดครับ แปลงนี้มันขามแล้งพี่น้อง อาจสิบ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าใส่ปุ๋ยแล้วสูบน้ำอาจสิขึ้นมาอีกอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ใส่เครื่องพ่นนะครับ พี่น้อง เครื่องสะพายหลังเฮานี่แหละนะครับ อยู่แปลงนะครับ การปลูกนะครับนี่ แปลงข้าวโพดครับของบ่าวลำปาวนี่แหละครับ ข้าวโพดหวานนะครับ สีเหลืองนะครับ มื้อนี้สิมาฆ่าหนอนพี่น้อง โดยใช้เครื่องพ่นครับ นี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับผม มื้อนี้เฮาสิมาพ่นแล้วครับ นี่เครื่องพ่นเฮาสะพายหลังครับ ส่วนตัวยาเดี๋ยวผมสิลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ว่าใช้ยาตัวใดนะครับพี่น้อง ในการฆ่าหนอนนะครับ ถือว่าเป็นปัญหาพอสมควรนะครับสำหรับผู้ปลูกข้าวโพดครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดคิดว่าอยากปลูกข้าวโพดเฮ็ดจั่งใดนะครับ มาเบิ่งนี่ครับ ครับ เป็นหนอนนะครับ หนอนลงครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับ นี่นะครับ เราก็ต้องพ่นฆ่าหนอนครับพี่น้อง ฉีดลงยอดครับ เคล็ดลับนะครับ ต้องฉีดลงยอดครับ เพราะว่าหนอนพวกนี้สิอยู่ยอดครับ